วันนี้มีหน้าค่าเห็นหน้าค่าตาของอดีตนายกทักษิณกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำนักข่าวต่างประเทศรายงานความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรโดยผู้สื่อข่าวของหนังสือพิมพ์ New Straits Times ของทางสิงคโปร์เขาบอกว่าเขาได้พูดคุยกับคุณทักษิณเนี่ยทางโทรศัพท์นะคะในวันเดียวกันนี้หลังจากมีกระแสข่าวลือออกมาหนาหูว่าคุณทักษิณเนี่ยเสียชีวิตนะคะทางคุณทักษิณก็ให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่บอกว่าผมยังมีชีวิตอยู่คนกำลังคุยอยู่กับคนไม่ใช่ผีนะคะ
อืม
แล้วคุณทักษิณก็เป็นเป็นการยืนยันว่าตัวเองเนี่ยยังมีชีวิตอยู่จริงๆเขาบอกว่านอกเหนือจากนี้เนี่ยเว็บไซต์ด้านเศรษฐกิจของอังกฤษ
ครับ
ก็เผยแพร่บทสัมภาษณ์ของคุณทักษิณกล่าวยืนยันว่าตนยังสบายดีแม้ฝ่ายตรงข้ามจะบอกว่าตายไปแล้วแล้วก็หยอกล้อว่าที่แท้จริงผมโทรศัพท์สนทนากับผู้สื่อข่าวจากสวรรค์ที่นี่สัญญาณมือถือดีมากได้ยินชัดเจน ยังมีอารมณ์ขันในการให้สัมภาษณ์ออกมาแต่ประเด็นก็คือยังมีชีวิตอยู่นั่นเองค่ะ
อืม ครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามคือมีถามพิเศษนะครับบอกว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาหลังยุติโฟนอินมีข่าวลือว่าเป็นมะเร็งตายไปแล้ว
อืม
คุณทักษิณก็บอกไม่ได้ป่วยอะไรผมแข็งแรงดีและเดินทางตลอดไปตรวจร่างกายมีคอเลสเตอรอล ตัวดีนิดหน่อยออกกำลังกายไม่พอ มีข่าวว่าทางครอบครัวแต่งชุดดำเดินทางไปฮ่องกงตกลงคุณตายแล้วยัง
อืม
เจ้าตัวก็บอกยังไม่เจอกันเลยผมไม่ได้เจอกับเมียมา
ก็พูดอยู่
หนึ่งถึงสอง ปีแล้ว
อืม
อืมอันนี้
ตั้งแต่หย่าประมาณนั้น
นี่โทรศัพท์ถามสัมภาษณ์ทางไกลพิเศษนะฮะ
ค่ะ
ก็ถามบอกล่าสุดรัฐบาลเสนอแผนปฏิรูปประเทศไทยโดยดึงภาคประชาชนฝ่ายต่างๆมาร่วมจับทำแผนเพื่อแก้ปัญหาการเมืองทั้งระบบเลย ท่านจะเสนอรถแมพแก้ปัญหาด้วยไหม คุณทักษิณก็บอกคงไม่ได้เสนออะไรแต่ถ้าจะไปเขียนจะเขียนสวยหรูแบบตั้งท่าทะเลาะกันไปตอบโต้กันก็ให้เปลี่ยนเป็นว่าเอาทัศนคติมาคุยกันเอาพร้อมจะเป็นมิตรกันหรือยังมีทัศนคติที่ไม่อาฆาตมาร้ายไม่เอาเปรียบไม่กลั่นแกล้งอาฆาตมาร้ายเพราะถ้าเราอยากเห็นประเทศไทยสงบอยากเห็นทุกคนหันหน้าเข้าหากันแล้วลืมเรื่องในอดีตมองในอนาคตจะดีสักกว่าถามบอกยุบสภาแล้วจะจบหรือเปล่าเพราะมีการมองเป้าหมายของนปชเสื้อแดงว่าไม่ได้แค่ยุบสภาแต่พูดเลยถึงไปเรื่องล้มสถาบันด้วย หลังจากที่สชเปิดเผยแผนผังให้ดู คุณทักษิณก็บอกนี่ไงถ้าหากว่าก็สู้กันทางการเมืองก็แย่แล้ว แล้วเอาประชาชนมาแอบอ้างให้ตัวเองดูน่าเกลียดก็ยิ่งไปใหญ่สถาบันถือเป็นสิ่งสูงอย่าเอามายุ่ง อย่าเอามาต่อเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอย่าเอามากล่าวอ้างเพราะว่าข้อกฎหมายมีชัดเจนอยู่แล้วก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายไม่ใช่ทำให้คนไปอยู่ฝั่งตรงข้ามกันแล้วรบกันตลอดสิ่งนี้เคยเป็นบทเรียนในอดีตมาแล้วเอามาใช้อีกทำไมนี่ฮะ นี่ก็เป็นคำสัมภาษณ์สำคัญสำคัญหลายเรื่องนะฮะ
ค่ะ